ร้อนร้อนร้อน อ่ะลูด้ามาพอดีเลย เอาน้ำมะตูมในตู้เย็นเทใส่แก้วมาให้แม่หน่อยนะ เร็วๆเลยนะ
รู้แล้วน่ะ
แม่ ลูด้าทำน้ำหก เอาอีกแล้วนะลูด้าทำไมไม่รู้จักระวัง วันนี้ไม่ต้องเอาเลยนะค่าขนมอะ ไปเทมาใหม่เดี๋ยวนี้เลย เร็วเข้า
เจ อาร์ งั้นรอแป๊บนะแม่
ลูด้า เอามานี่เลย เดี๋ยวเราเอาไปให้แม่เอง
เอา ระวังระวังล่ะ เอา
แม่ น้ำเย็นๆมาแล้วจ้า อะ ขอบใจมากนะลูก เจ อา